สวัสดีค่ะ รูเล็ตกดเองวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะพี่คะวันนี้น้องมีสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ สูตรนี้ก็สลับฟันปลานะคะพี่คะระหว่าง ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะพี่คะตัวเลขที่จะทำให้เราตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ตัวเลขเดียวก็คือศูนย์เท่านั้นนะคะพี่คะส่วนหมายเลขที่จะทำให้เราได้จ่ายน้อยนั้นก็คือขอบนี้นะคะสองด้านนะคะพี่คะโอเคไปดูกันเลยว่าสูตรนี้จะทำให้เราหาเงินได้หรือไม่นะคะพี่คะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่คะไม้นี้ลงไปที่แปดร้อยบาทนะคะสำหรับทุนนะคะพี่คะภาวนาให้ออกระหว่างตรงกลางๆแบบนี้นะโอ้โหออกมาที่ยี่สิบเอ็ดแบบนี้นะคะก็จ่ายมาที่เก้าร้อยบาทนะคะจ่ายมาที่เก้าร้อยนะคะพี่คะกำไรก็คือไม้ละร้อยนั่นเองนะคะตราบใดที่ยังบวกอยู่นะก็กดต่อไปได้เลยนะคะขอแค่ให้มันลงแถวกลางๆนี้ยังไงก็ได้ตังค์นะคะพี่คะยังไงก็ได้ตังค์นะคะเออแต่ถ้ามีตัวคูณขึ้นมาด้วยนี่ก็ถือว่าแบบว่าเป็นแจ็คพอตเลยนะ โอเคไม้ต่อไปนะคะลงที่ยี่สิบแปดนะคะเห็นไหมถ้าลงระหว่างกลางแบบนี้นะคะยังไงเราก็ได้กำไรนะคะคือหนึ่งร้อยเนี่ยได้หนอๆไปเลยถ้าลงสิบครั้งก็คือ หนึ่งพัน ไปเลยนะคะพี่คะเออถ้าลงสิบครั้งก็เป็น หนึ่งพัน ไปเลยนะคะพี่คะก่อนที่จะเข้านะตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะเล่นได้แล้วรีบออกอย่าโลภมากนะพี่นะเล่นได้แล้วรีบออกอย่าโลภมากนะคะพี่คะตั้งเป้าไว้จะเอาสักห้าร้อย หกร้อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะลงมาที่หมายเลขยี่สิบแปดเช่นเดิมค่ะลงมาที่ยี่สิบแปดเช่นเดิมนะคะสามไม้สามร้อยเห็นไหมคะสามไม้สามร้อยนะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะกดแค่สามครั้งเราก็ได้กำไรไปแล้วนะคะสามร้อยนะคะพี่คะถ้าใครอยากเล่นนะคะก็ตามมาได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้นะคะไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่นก็ตามไปดูที่ช่องได้เลยเหมือนกันนะคะพี่คะส่วนวันนี้น้องจะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ